เอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ย เอ้ยมันแย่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  อืม
เดี๋ยวนี้
เอ้ยปากสั่นเลยอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะพาพี่พลอยลงไปหาปลานะครับ
เราจะไม่ทำโทรศัพท์ตกน้ำไม่ใช่
มา เฮ้ย
เออนั่น
มาผมจับดีกว่าโอ้ยมันลึกมากพี่ไม่ได้ตรงเอวเดี๋ยวเรามาดูพี่พลอยลงน้ำกัน
เออ ลึกนะ
เอวเลยเหรอ
นะเร็ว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 
เอวแค่เอวแหละพี่มันนิดเดียว เนี่ยพ่อแกล้งพ่อแกล้งนะพ่อแกล้ง
น่ะเกียงนะนะเกียงนะ
น้ำเย็นมันไม่ใช่อะไรหรอก
พ่อแกล้ง พ่อดูพี่พลอยด้วยนะมันลึกอยู่นะอ๋อแต่พี่พลอยเก็บโอ้โหดำน้ำมาสี่สิบเมตรแล้ว
ใกล้กันนะ จับเลย
เออนั่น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  นั่น
ไป เออนั่น
เอ้ย
เย็นมาก
เอาแล้ว
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข่ายกันจะมีปลาให้พี่พลอยได้ดูหรือเปล่า
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยนะคะ
<laughs> ชัดเจนแล้ว
จริงอกพ่อแต่ว่าคอพลอย
<laughs>
เออหนาว นี่ท่านผู้ชมมันเป็นโลกมายา <laughs> เมื่อกี้ถึงคอโอ้
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอพี่อ๋อแค่นี้เอง
นะ ครับพี่
โอ้พ่อวางยาวไปนู่นเลยเหรอ
ไหน นี่อะไรอ่ะ
มีแต่ใบไม้
ทอดกินมาไม่เลยดีกว่า
เหี้ย
ได้กินใบไม้แล้วแน่เลยโอ้
มีปลาโอ้
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ย
นั่นนั่น
มีหนึ่งตัว
ปลาอะไรอ่ะปลา
ไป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 
โอ้ย
ได้แล้วหนึ่งตัวโอ้ข้าวหอมแล้วเนี่ย
ไม่น่ะอ๋อปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอ
โอ้มีแต่ปลาหมอนี่นี่อันนี้ระวังนะ
มีหอย หอยเชอรี่
ปลาปลาหมอปลาปลาอีสานเขาเรียกปลาอะไรนะพี่
ปลาปลานี่
ไม่รู้เลยอะกระดี่เหรอ
ไม่ใช่ปลาขยงเหรอไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะเมื่อกี้
โอ้ไม่มีปลาขาวเลยนะ
ไม่เห็นนะ เปียกแล้ว
พี่พลอยลงทุนเปียกขนาดนี้ได้ปลาสองตัวครับ
เออ
อุ้ย
โอ้ป้า
อุ้ย
โอ้ป้า พ่อปล่อยไปแล้วมาเอาแล้วกันปู <laughs> แต่คืนใกล้ละ
แปลกเนาะรอบนี้น้ำขึ้นแต่ปลาไม่ขึ้นอ่ะเฮ้ยนั่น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 
ฮัลโหล
นี่นี่มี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 อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าพี่พลอย เฮ้ยติดเลย
กินเลยอะไร
อะไรอะไรติดเลยติดเลยติดแล้ว
เอาเอามาอะไรที่ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าปลาขี้ยอบ
อืมตัดเนี่ย
อันนี้อร่อยนะพี่ ทอดกรอบก็ได้ปิ้งก็ได้หม้อขนาด
เดี๋ยวหลุด นี่ไงปูเต็มเลยค่ะ ไม่ต้องแกมันออก เป็นตัวอะไร
นี่ นี่เป็นตัวนี้นะ
พ่อหยิบออกมากำ <laughs> เอ้ย
นี่
เอ้ย
อันนั้นหากินยากนะเนี่ย โอ้
เฮ้ย
เอ้
อันเนี้ยอันนี้
ย เอ้ยมันแย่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 
พี่พลอยจะกล้ากินไหมเนี่ย
กินเลยเหรอ
เออกินเรื่องกินแล้วทอดก่อนกัน
ไม่ใช่ยัง เดี๋ยว ทำให้สุกก่อน
มันคือมันคือตัวอะไรอ่ะ
หืมโล่ง
แอะ มีเป็นสายเลยอ่ะ ดูดิ ด้วงอะไรอย่างอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่เออ
โอ้ยน่ากลัว
อันนี้เลยของเปียกนะเนี่ยเปียกขนาดละ
มันเป็นด้วงอะไร
เออ
เนี่ย
อย่างค่ะพ่อ
น้องน้องพ่อมาคือโปรทีมหรอกปลาเนาะปลาเปียกนะอันนั้นก็โปรก็มีของเปียกกันแหละ
นี
เอออันนั้น่แหละของเปียกกันปะกันเออเรียกเปียกกัน
แลกกันแปลก อันนี้แปลกกว่า
อืม
ด้วงอย่างป่ะมันจืดนะ
อันเนี้ย
โตมาแล้วมันเป็นอะไรอย่าง
อันนี้มันเป็นโล่งจง
โตมาแล้วเป็นผีเสื้อ
เออนั่นแหละเนี่ย มันมันมีตีไหม้นะมันออกไหม้นะเป็นถ้ำไม่ไม่ธรรมดามันไล่นะมันไม่จง
อืม
ให้มันมี
อืม
ให้มันมีกลิ่นโล่งกลิ่นไหม้อะนะกลิ่นแบบไหม้เหรอ
กินเหมือน กินเหมือนเห็ดหอมแห้งแช่น้ำอ่ะ
อืมเอาละไอ้ของเปียกนะ
อ่า
<laughs> กูแล้วเนี่ยนะ
พี่จะกล้ากินไหมเดี๋ยวทำให้กิน
นะ
ลองชิมหน่อยไหม
อ่ะก็ถ้าพ่อตั้งใจทำมาแล้วก็ต้องลองกิน
โอเค
อืมมาผมลองไพ่ก่อนเลย
หลอนขนลุกไว้ขนลุกไว้เนี่ย
ค่ะท่านผู้ชม ขนลุกค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเปิดกันที่ก่อไฟอย่างนี้เลยครับ
ก่อไผ่ก่อไผ่
พี่พลอยกำลังขึ้นไปเก็บผ้าอยู่เมื่อวานลงน้ำหาปลากันนะครับตากผ้าไว้ก็เลย มาเก็บเช้านี้เฮ้ยพี่มันน่ากลัวเหรอ
น่ากลัวสิ
<laughs>
ตัวอะไรก็ไม่รู้
แต่พี่พลอยบอกว่าพ่อตั้งใจเอาทำให้กินแล้วจะจะลองกินดูแต่มันหายากจริงนะพี่
หายากแหละหน้าตามันประหลาดขนาดนี้
มันไม่ค่อยมีที่ประเทศไทยนะอันนี้เขามาจากรัฐฉานเลย
เอามาจากรัฐฉานเลย
ครับใช่เขาส่งมาสมัยนี้มันส่งกันได้หมดเนาะถ้ามันชายแดนมันติดกัน
จริงเหรอเดี๋ยวนี้เขาส่งมาจากรัฐฉานได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ถอกเลยถอกเลยถอกเลย
เดี๋ยวพี่พลอยต้องให้พี่พลอยช่วยล้างนะเนี่ย
ตีตี มา เออ
เยอะนะเนี่ย
เยอะอันนี
ไหนบอกว่าจะเฮ้ย
้
โอ้
ว้า
ได้ได้
โอ้ยมันพอใกล้ๆนี่แหละ
อันนั้นอันนี้น้ำเนี่ย มันติดนะเนี่ยเนี่ย ติดผ้าติดโคนะ ติดนะ
ดู
อ่ะไปติดสักตัวเอา
เอาเอา ดูขามันดิ
นี่ขามันเนี่ย นี่
อืม ให้กินจริงๆเหรอ
กินได้ พี่ไม่แพ้แมลงใช่ไหม เหมือนรถด่วนเหมือนอะไรเงี้ยไม่แพ้เนาะ
อืมนั่นแหละมา
กินดิบเงี้ยเหรอ
ไม่กินดิบไม่ได้
กินดิบได้
นี่
เนี่ย
กินดิบนี่ไม่รับประกันนะโรงพยาบาลอยู่ไกลด้วยครับ <laughs> ครับ
ข้างล่างก่อนเนาะ
โอ้อันนี้เยอะนะเนี่ยเป็นโลเลยก้า
อืมดู
ไม่กล้าเอามือจับ
ได้ เออ
อันนี้พ่อพ่อจะทำอะไรให้พี่พลอยกินนะ
เนี่ย
ครับ
พอทอดอ่ะทอดกรอบ
ทอดกรอบ
อืมทอดกรอบอ่ะ
จะได้กินง่ายหน่อยพี่ถ้าเอาไปแกงนี่จะไม่ไหวอ่ะ
กินง่าย อืม
จริงเหรอ
อืมทำให้แกง
มันมัน
เขาเขาแกงได้ด้วยเหรอ
ก็ใส่แกงใส่ผักใส่ผักอะไรก็ได้เนาะ
ทำให้แกงไป อืมได้ทำเคยกินกินข้าวทอดเอาง่ายดีเนาะ
แต่ทอดได้จะกินง่ายสุดอ่ะ
อืม กินง่าย
มันกรอบๆเหมือนรสด่วนแต่สีมันจะดำหน่อย แต่รสชาติดีนะพี่เดี๋ยวลองชิมดู
อือหือ
จริงๆมันมันก่อได้พี่เอ่อพ่อลองก่อพี่พลอยยัง
อืม
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะโก อันนี้โกนะ
เอ้ยแกล้งพี่พลอย
มันหน้าตาหยุ่ยๆมากเลยอ่ะ
คือ
แล้วแล้วเส้นเส้นมันนี้ทำไงอ่ะ
เข้าออกอะ
อันเนี้ยเมนูเนี้ยเราเอาปิดท้ายนะครับสุดท้ายเพื่อพี่พลอยจะกลับแล้วถ้าเกิดเอาให้กินวันแรกนี่คงสงสัยอยากกลับตั้งแต่วันแรก
อย่างนี้แพงไหม แพง
อันนี้ประมาณสี่ร้อย
โอ
มัน้มันเอามาไกลด้วยแหละ อ่า
ส่งมาจากรัฐฉานเนี่ยเขาส่งมายังไงอ่ะ
เขาไม่เขาก็ส่งรถทางท่าขี้เหล็กนะพี่ ทางแม่สายเนี่ย
อืม ใยมันยังเต็มอยู่เลยอ่ะดูดิ
มาเดี๋ยว ค่อยทำอาหารเนาะ
อืมไปทำมาตีนเอาย้ายออกก่อนเนาะกระทะลงบนเกียงนะครับผมเอา
ต้องทำยังไงคะ
ทำใช้น้ำมันแต่นาตัวเรียเขาเขาคู่ก่อน คู่คือน้ำแห้งแล้วเขาก็ใส่น้ำมันลงไป
อ๋อ
มันกรอบง่าย เออใส่ลงไปเอา
อ๋อ
นั่นอ่า
เราค่อยใส่น้ำมันทีหลัง
คนเออเออไปไปไปใส่น้ำมันลงไปทีหลัง
อ๋อทำให้มันแห้งก่อน
ถ้ามันมันแห้งมันสุกดีก่อนมันกลิ่นมันออกมาก่อนเนี่ย
เหมือนกำลังจะต้องกินตะขาบหรืออะไรสักอย่าง
ดูดู เออกลิ่นไหม้ออกมาละไม่เจอ
อีกนิดนึงจะกินตะขาบแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยแต่ข่าวเขาก็กินปกตินะ
ก็กินพี่เคยกินเหมือนกัน
เออเรายังไม่เคยกินเลย
นั่น
เป็นไงพี่
แต่มัน
นี่อะไรกินอ่ะตะขาบอ่ะ
แข็งแข็งไม่มีเนื้อไม่มีรสชาติ
เหมือนเปลือกกุ้งอะไรพวกนี้เหรอกรอบๆน้ำป่องยังไม่เคยกินเลย
เหมือนแมงป่องอ่ะ เออก็แข็งแข็งก็กินตามรถขายผักอ่ะ
อืม
ต้องไปติดต่อปั๊บในกะตี้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาทำธุรกิจการบินอยู่ไง
ก็คือ
ขายแมลงต่าง
<laughs> พาพี่พลอยลงคาย
ๆอ๋อแล้วทำไมไม่เอาปูปูเต็มเลย
อืมเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาออกนะ
คัดออกแล้วก็ จีกินปิ้งกิน
เดินเล่นสิปูมันจะเดินตะข้างเนาะ
ครับ อืมปล่อยหน่อยปึ๊บ
โตมากินชีพอยู่นี่
<laughs>
เห็นไหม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 
โอ้ย
เอาละ
มันดิ้นแล้วนะพี่
นั่นนั่น
เฮ้ย
แต่น้ำมันแล้วเหมือน
มันพองเลยหนังปองกลืนน้ำลายละ
มันพอง พองขึ้นมาเลย อืม
ปรุงเครื่องหน่อยนะอ่า
ปรุงรสชาติหน่อยครับ
นี่ใส่หน่อย
ผงชูชีพ
เอาผงชูชี
ของชูชีพ พอแล้ว
กรอบๆหรือว่าหนึบๆกำลังดี
<laughs>
เลือกได้นะเลือกเลือกได้
เลือกเลือกเลือกไล่
ฟังดูไม่ฟังดูไม่ไม่ค่อยจะ
<laughs> จะดี
สันทัดทั้งสองอย่างเลยหนึบหนึบหรือกรอบกรอบ ถ้ากรอบกรอบก็น่าจะกินง่ายกว่าหรือเปล่า
ชุกแล้วนะเรียบร้อยละมา
โอเคค่ะ
ของเปียกๆนี่เอาละครับ
อืมคนจะได้คนจะได้กินเหมือนไม่ค่อยดีใจเลย
เอ้ย กำลังหิวเลย
กำลังหิวเลยโอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เอา
วันนี้สองสองร้อยบาทนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ถ้าอันนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้สี่ร้อยนะ
ครับ ให้พ่อชิมให้ดูก่อนจะได้สบายใจ
นี่นะ ว่านะ
โอ้พ่อทีสามตัวเลยเหรอ
อืมพอจิ้มนะมันมีรสชาติมาเอาเนี้ย แบบเนี้ย
โอ้ที่เป็นคำใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> นี่
อืม
โอ้มันห้อนนะ อืม เอานะ อืมอืม
<laughs> ลำก่อนค่ะ
ดำ อืม
ไม่ต้องจิ้มแล้วมันเนาะ
อืมจิ้มละอืม สุดยอดอีกาโบขนาดนั้น อีกาโบขนาด อีกาอีกาโบขนาดนั้น
โอ้อีกอะเหมาะขนาด
อ่ะลองก่อนรสชาติเอ้ยปากสั่นเลยอ่ะ
มาไก่เกี้ยวเนอะมีรสชาตินะ
มันอร่อยไม่อันตรายเพียงแต่หน้าตามันที่พอไหวไหม
มันเต็มกรอบ
ก็เหมือนรถด่วนอ่ะ
เห็นไหม
อืมแต่แบบ รถด่วนมันจะแบบหนังมันจะบางกว่า อันนี้แบบ
อืม
เหมือนมีความเป็นเนื้อ มีความเป็นหนังเยอะกว่า
เนื้อมันจะแน่นกว่า
อืม
พี่ลองหักดูข้างในไหมเออเนี่ยพ่อหักเนี่ยข้างในเห็นไหม
เนี่ย
โอ้โห
มันมีมวนมีกับไข่
เดี๋ยว
ไม่ดูดีกว่า
อะไรนะ
เอาไม่ดูดีกว่า
อืม
กินได้เนี่ยพี่ไพกินได้ครับดู
ต้องกินตัวเต่งๆอะค่ะพ่อ
อืมนั่นแหละตรงเตียงนะหม้อเลย อืม
ข้างในมันมีเนื้อ แล้วหนังมันเหนียวกว่ามีความหนึบกว่า แต่กลิ่นไม่ได้ต่างกันมากนะ ก็กลิ่นก็เป็นหนอนอะ
จริงๆเขาพักไว้อย่างนี้ เย็นหน่อยมาทอดน้ำมันน้ำมันร้อนๆนะวางกรอบเลย
อืมถ้ากรอบก็อาจจะเป็นอีก feel หนึ่ง
อืมเนี่ย
เพราะรสด่วนเวลาที่เราทอดกรอบมากๆอะ เนื้อข้างในมันจะไม่มีเนาะมันจะมีแต่เปลือกอะข้างนอก
เออแม่น่ะ
แต่อันเนี้ย มันมีเนื้อแล้วก็ เท้ามันก็จะแปลกๆหน่อย
เอาไปคือปีป้ามหน่อยบ่
ฮะ
เอาไปคือปีป้ามจิ้มอ่ะ
<laughs>
กินได้เนาะ
อีกอะเหมาะขนาด
นี
อืมอื่มพี่ชายแล้วครับอ๋อ
อือหือ
อันนี้กินกับแบบข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้ไหม
อืมได้ อืมของอร่อย